สวัสดีครับผมชื่อใครนะครับ Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาพระของกำแพงอีกอันหนึ่งนะครับที่ได้มาจากกรุนะฮะ เป็นนารายณ์ทรงปืนนะครับสวยอันนี้สวยมากคมชัดชัดมากๆเลย สวยมากๆนะฮะแล้วก็ มีคราบกรุมี แร่มีหลายๆอย่างแต่ว่า สวยงามนะครับ ทำได้สวยมากๆถ้าพิมพ์สมัยโบราณจะสวยคมชัดมากๆเลย นะครับ ในการฝังไว้ในดินอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเขาก็จะคงสภาพอยู่เหมือนเดิมเลย นะฮะแล้วก็สวยงามมีขีดข้างบนเล็กๆใครสังเกตจะขีดได้ เพราะว่าพวกนี้พระที่ไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะฮะเขาก็จะไม่ค่อยทำปลอมมันเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีพระนารายณ์อยู่ทางด้านขวาองค์พระ แล้วก็นะอันนี้น่าจะเป็นพระแม่อุมานะ พระนารายณ์พระแม่รัศมี อีกฝั่งนึงจะเป็นพระแม่รัศมี ตรงกลางก็จะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นนาคปก นะครับ เป็นนาคปก ซึ่งแสดงถึง การปกปักรักษาคุ้มครองของพญานาค นะฮะ คนาคปก นะครับด้านซ้ายมือองค์พระพุทธเจ้านี่ก็เป็นพระแม่รัศมี อันนี้ก็เป็นเทพีแห่งโชคลาภ เทพีแห่งโชคลาภทางฝั่งด้านนี้ก็พระนารายณ์ก็ผู้สร้างโลก เนาะน่าจะใช่มีผู้สร้างและผู้ทำลาย เป็นผู้สร้างโลกอันนี้ก็คือโชคลาภบารมีอะไรพวกเนี้ย ที่เป็น เกี่ยวกับทรัพย์สินนะฮะพระแม่รัศมี ตรงกลางก็จะเป็น น่าเจ็ดเศียรน่าจะเป็นอนันตนาคราช นะฮะแล้วก็องค์พุทธเจ้า ตรงกลาง นะครับ สวยงามคมชัดฮะ มีกันมา 4-5 องค์นะครับลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบ ก็ แอดไลน์เข้ามาหรือติดต่อเข้ามาก็ได้นะครับ FC ผู้ติดตามท่านผู้ชม นะฮะหรือเข้าไปชมใน เว็บไซต์ก็ได้นะครับเว็บไซต์แล้วก็ใน Shopee นะครับถ้าสนใจ ก็เข้าไปดูในนั้นได้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ